รออ่าฮ่าดีแล้วเว้ย
<laughs> มาแล้วเว้ย
ตัดได้เล่นสักทีไอ้เหี้ย
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยกด
มันเป็นที่อะไรวะ ไอ้แม่งกูคุยกับใครเนี่ยไอ้สัตว์
เบา
<laughs>
พวกกูและเพื่อน
กู
<laughs>
ไหล นี่ไงเหลือกระบอกเนี่ย เอาไปอันนี้ไป อันนี้ก็ได้วะ
คุณยักษ์ออกไปอ่ะมีประโยชน์
แล้วปืนกูอะ เอาแล้วใครไม่ได้เล่นมาวะเล่นมาล่ะ
เฮ้ยมันเปลืองไอ้เหี้ย
เอาเล่นมาล่ะเอาไปดิขอกระทะ
มึงชาร์จดิมึงชาร์จดิ
อ๋อเอาไป
ไม่เปลี่ยนไปไหน
เต็มมันอ่ะเต็มมันอ่ะ
อะไร
ไม่ขอกระทะได้ไหม กระทะ
กระทะอยู่ที่เฟรมไอ้เฟรมมันเล่นค่อยซื้อเอาค่อยซื้อใหม่มึงเอาป่ะปืนอ่ะ
เออ อ๋อโอเค ทำไมกูไม่แค่ 40เองอะ ที่ให้40เองวะ
เอ้าใช่เหรอ
เออ
มึงแล้วมึงลองแท็บดูดิ status มึงมีปะ
ไม่ขึ้นที่อะไรเลย
เหี้ย
มันต้องรอจบมันต้องรอจบด่านก่อนเปล่าวะ
ชิบหายละ โอ้โห เฮียแล้วกูเล่นยากอยู่คนเดียว สัตว์
ไหวไหวเพื่อนไหว
<laughs>
เฮ้ยวิ่งช้าอยู่คนเดียวมึง
เรียบร้อยเพื่อน
โอ้โห เราเออ
อ่ะมึงเอาปืนมามึงเอาปืนมา
แววกูตายเร็ว กูแอบอะ เจอกูแอบอะ ยกผีไม่ขึ้นด้วยกู ไปดิเดี๋ยวกูเดินตามหลังมึง
เออเอาของหน่อยเอาของหน่อย
ยังมึงเห็นกูเป็นหัวหมูปะ
เออ
เออหรือเป็นพ่อหัวหมูวะ
ไม่เกี่ยวหรอก
เย็ดเคเพื่อนอุ้ยพ่อมึงอะ
ไอ้มึงเอาลงน้ำห่า
กูยกมันขึ้นปะวะโอ้กูยกไม่ขึ้นเลย
ไป
เดนเดี๋ยวมึงหยิบ
อ้าวเห็ดกูแตกไอ้เหี้ย
เนี่ยอยู่ไหน ไป เหี้ย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว แหม800เองก็ป่ะเมื่อกี้กูได้6,500ไม่ใช่ก็ป่ะ
เฮ้ยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อย
อ๋อมันยังไม่เอาไปใส่
ครับว่าเอาไปไว้เลยไหมเพื่อน กดดูดิกดดูดิ ไอ้เหี้ยนี่ยังง่ายกว่าไอ้เชี่ยฟอสซิลนี่อีกไอ้สัส ไอ้เหี้ยฟอสซิลเหี้ยนะแม่งเอาอย่างชิบหายเลย
<laughs> เวฟอยู่ไหนวะ
ไม่บอก
ไม่บอกเชี่ยอะไร
นู่นมี17,000
ตรงไหน
หัวควายกูยกไม่ขึ้นอ่ะเนี่ยหน้ามึงอ่ะแล้วก็เลี้ยวขวา ไม่หน้านู้นอีกหน้านู้นอีก ห้องขวาเออขวาขวา โอ้โห เหี้ย
<laughs>
ไม่ยกสบายเลยสัตว์โอ้
โอ้ย <laughs>
โอเค เค17,000
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยของแถวนี้มี อะไรอะไร มีของไหม ไหนวะ ฮัลโหล ช่วยกูด้วย
มันไปทางไหนวะ
ทางนี้
เดี๋ยวกูตังมาอยู่ไอ้เหี้ยหนีดิ
ไป รีบไป
รถเข็นยังไม่มาเว้ย รอรถเข็นกันดิ
อย่าไปรออะไรของมีเยอะ ช่วยคอยแน่
มึงส่งมาดิมึงยื่นไหมยื่นไหม
ไปเอาไป
ถึงมาถึง
เร็วๆ เอ้ยมีของอยู่ มีของอยู่ห้องนู้นอยู่ ใจเย็นอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่
เดี๋ยวเพิ่งใส่ก็ได้
อย่าเพิ่งใส่ไปเอาของก่อน เฟรมเยอะช่วยหน่อย เนี่ยมีสอง
คาถา
มึงจะเอาคาถาหรือเอาอันนี้ เนี่ยไอเนี่ยไอขวดน้ำยาเนี่ย
ไปดิ เอาไปเลยคนเดียวไหวไอ้เหี้ย กูจะมาในสักอย่างเลย
<laughs> ไอเคียนี่ ไอ้นี่นี่เล่นอะไรวะ เฟรมพร้อมนะ ไปเลยเฟรม
เย็ดเคเป็นงานจ้า
<laughs> เฮ้ยล่วง
ฮัลโหลเพื่อน
เหี้ย
เพื่อนเพื่อน
อะไรวะ
ไอ้เอื้อโดนผีไอ้เอื้อโดน
อยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ยกูได้ยินเสียงมันล่าสุดตรงเนี้ย
ไหวเพื่อน
เออได้ได้ไอ้เหี้ย รอรถเข็นมารถเข็นมา รอรถเข็นมา
อ้าว
พี่ลองอะ
ได้เฉย งับ งับงับไป
นี่ครับเฮีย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 
เฮีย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 ลูกแก้วเฮีย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เออ
เฮ้ยขอเลื่อนหน่อยดิ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเลเซอร์ไอ้เหี้ย
หน้าไอ้เฟรมอะ สัตว์ไอเด็กเหี้ย ตายซะมึง เอามาดิเอามาดิ
อันนี้ขี้ใหม่เหรอ
อ่ะ
ไอ้เฟรมเฟรมเฟรม
ก็บอยก็บอยสัตว์ทุบมันทุบมัน เออ
เออ ใครมาเฟรมมา โอ้ยเฮีย ไปเพื่อน ไปช่วยใครแน่
ทุบแม่งทุบแม่งเลยเอ้ย เอ็มรถเข็นหน่อย
ไอ้เหี้ยมันมีอีกจุดไปอีกจุดอยู่นู่นแหละ แล้วก็มีนกอยู่ใกล้
มึงไปเปิดอีกจุดรอเด็
เปิดแล้วอยู่นู่นเลย
ไป standby รอเลย
ไปเพื่อนกูกำลังวิ่งอยู่
ตัวอะไรอ่ะ ไอ้นี่วงล้อนี่หว่า
เออถ้ามึง จัดมึงไม่ต้องเล่นวงล้ออ่ะ อันตราย ใส่ไงดีวะเนี่ย
ถือไปไหมถือไปไหม เห็นแล้วก็ตกใจ
ได้ได้ อู้อู้อู้ วางหลุม
เฮ้ยเฮ้ยเว้ย
ไอ้เหี้ยยิงกูดูมันดิ
มันเปิดซาวแหกไอ้ที่น่ารำคาญไอ้สัตว์เลยเป้งเลย อ่าได้ มันไม่หยุดแน่
พอยัง เอา หัวใครอีกอันหนึงหายไปไหนวะ หมดแล้วเหรอ
แต่เนี่ย เรามีกี่คนวะแค่ตายอีกวะ ถ้าไม่เหลือสี่อ่ะ ตายสองเออถูกแล้วนุ
ไอ้เหี้ยนี่ล่วง เอ้ย จ่าครับ
เนี่ยได้ละ
มีคนล่วง เอาปืนมึงไปไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนโง่อ่ะไอ้เหี้ย มันนี่มาไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเฟฟจัดก่อนจัดก่อนจัดให้มันดีๆก่อน
เล่นเหลือเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูกูเป้งเดียวไอ้เหี้ย
เอ๊ะมันทำอะไรกันวะมันไม่มาวะ
วิสัตว์
เอา
มึงยังวิ่งมาทำเหี้ยนะ
ไอ้เอื้อไปไหน
ไม่รู้กลัวกูจัดเลย
งงใจงงใจงง
โดน โดน เจ็บ ล่วงสัตว์เอาแม่งทีดิ โอ้โหไอ้เหี้ยแรงเดียวชิบหายกูช่วยไงวะเนี่ย
ยิงมันดิ
เดี๋ยวกูยิงสะกดยิงสะกด ยิงสะกด
เฟรมจัดการเลย
ยิงสะกด
เอ้ามึงไปไหนกันวะ
ยิงผีเพื่อน
เอ้า
โอ้แตก
เฮียตามของแตกสองรอบนะ
เฮียอะไรเราก็ไอ้เฮียแม่งล่วงไปข้างล่างหนึ่งน่ะจะให้กูตามไง
ไปไปไปเปิดห้องมาแล้วเฮียกลัวนกลงไปแล้ว นกเหลือ25,000แล้วเฮียกับ39,000
บ้านเราอยู่ไหนวะฐานอะ อันนี้เหรอ
เดี๋ยวกูไปฐานแป๊บนึง
ฐานอยู่ไหนวะ อยู่นี่เหรอ
ไม่ ตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้เอาปืนไปเติม
ใช่ตรงนี้เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะเดินไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่ตา
อยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ทางนี้ด้วย ทางนู้นอ่ะ อยู่ทางเนี้ยถูกละ ใช่เหรอวะใช่แหละ ทำไมมันดำๆวะ โอ้ไกลด้วยดีสัตว์ ปล่อยมันทำงานกันไหม ยังไงเดี๋ยว เฮ้ยเรามาหาเฟรมไม่ใช่เหรอตอนนั้น นี่บ้านอยู่ไหนวะนะ
โอ้ เอานี่ไปไว้ตรงนู้นก็ได้นะเอามึงเอารถเข้าเลยก็ได้นะ
กูเอาของเล็กออก
อ๋อเอาอยู่ตรงนี้เหรอ
เอาไปเข้าไปเลยป่ะ
เอานี่เข้าแล้วเอารถไปไว้ฝั่งนู้นก็ได้
ไม่พอไม่พอตังค์ไม่พอ
ได้เอาชิ้นเล็กใส่ไปเลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ตั้งก่อนตั้งก่อนเดี๋ยวดันเข้าไป
ใครมาแหลมไว้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตะเอาใส่จะได้ก็ได้ตะตะเหยตะ ทดสอบมือเจ็ดเพื่อน
ไปไป
เอามานอนดีๆดิแล้วมึงเอามันลงดีๆดิไอ้เหี้ย มึงทำเหี้ยให้มันยุ่งยากวะ
มันเกินนะ
พังเด๋เฮีย
เอามาลงเอามาลงดีๆเอามาลงดีๆเอามาลงเลยเอามาลงเลยเอาลงเลยเอาลงเลย
เอาลงเอาลงเลยเนี่ยเอาลงเนี่ยเออวางเงี้ยไปเลย
นี่อย่างให้ยุ่งยากวะ
เออ
เนี่ยได้
เดี๋ยวเทไปไหนเพื่อน
เอาเลยเข้าเลย เหลือ ที่อิดมันอยู่ไหนวะ
ตาเหรอตาหรือหีวะ
ตา
เออวิ่งออกไปเฉยไอ้เหี้ย
ตา ตาหรืออะไรวะเนี่ย
คนโง่อะ เดินหากูอยู่แล้ว
ไอ้น่าเล่นเฮียอะไรมึงไอ้สัตว์ เอ้าไอ้เฟรมเว้นอะไร
Emotional damage.
ไอ้บอลเป็นของเล่นละ บ้านอยู่ไหนวะ
นี่มาตรงนี้เพื่อน
ไปเลยไปเลย
ทางไหน
โอ้ยโอ้ย แค่เหี้ยอะไรกู
โอ
อะไรเหรอ้
จะหาของอีกไหม
พอละพอละพอละไอ้เหี้ยคือเลย
<laughs> มึงเตรียมวิ่งเลยมึงเตรียมวิ่งเลยมึงเตรียมวิ่งเลย มึงเตรียมวิ่งเลย
เก็บบอล เดี๋ยวชิ
<laughs> ไอ้เรากูด้วยดิ คนไม่อยู่มัน
มือเข้าสิ
ไม่คนไม่อยู่มันแม่นี่ไง
ปีนะ
<laughs>
เอาเหี้ยตาโดนอะไรอะ
โดนผีดิสัตว์รอเหี้ยอะไรอะ
ไอ้เหี้ยมันจะยิงทำควยเลยไม่รู้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยบอล มันก็อย่างนั้นแหละ
มันยิงปืนใส่กูอีกแล้วน่ะ
มันก็อย่างนั้นแหละ มันกวนส้นตีน
แล้วมันหยุดปืนอะ
กวนส้นตีนจะตายไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยยิงผีพ่อมันอ่ะมันก็หยุดได้ไอ้สัตว์ลองกูเข้าไปก่อนดิ เหี้ยกูยิงวิ่งช้าๆอยู่
ไปจี ไปเร็วไปเร็วกูยิงผีไป4 ตัวแล้วเร็วเร็วรีบไปเร็ว มึงดูเห็นเพื่อนปะเห็นเพื่อนปะ เห็นเพื่อนปะ มึงเริ่มมาตายได้ไงไอ้เหี้ยน่ะ
มึงไปตายไงวะ
ไม่รู้
มันมีผีเกิดหน้าบ้าน3 ตัวเว้ยแล้วกูยืนยิงผีอยู่แล้วไอ้เหี้ยวิ่งตัดหน้าปืนเลเซอร์กู
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วตัดหน้ามันเลเซอร์ด้วยไอ้เหี้ยนั่นปืนเหี้ยอะไรวะ
แต่ตาเขาตายใช่ปะ
ไอเฟรมตายเหรอวะ
ตามไม่รู้อ่ะ
ไอเฟรมตายเหี้ย
ไอ้เฟรมอยู่นี่ไอ้เฟรมอยู่นี่
ไอ้เหี้ยตาตาย
ไอ้ต้าตาย
เหี้ยตาตาย